สวัสดีค่ะทุกคน นี่ค่ะ วันนี้ผมพาทุกคนมาเก็บผักขมนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะมองเห็นหรือเปล่า เพราะว่าแดดเยอะมาก แดดจัดมาก ก็คือจะเก็บผักขมแล้วก็ทำความสะอาดสวนไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็ ส่วนตรงนี้ก็จะดูได้แล้วว่า นี้คือต้นพริก นี่นะคะ อันนี้ก็คือผมได้ถอนเก็บมาได้แล้ว นิดนึงนี่ค่ะ ประมาณ 5-6 ต้น ประมาณนี้นะคะ นี่ก็ผักขมที่ได้เก็บไว้นะคะ ก็มีผักขม แล้วก็มีแตงด้วยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็คือจะเก็บแล้วก็ทำความสะอาดสวนไปด้วยนะคะ เพราะว่าต้นพริกเรามันจะได้เจริญเติบโต ก็คือผม อันไหนแก่แล้วผมก็จะไม่เอานะคะ นี่ค่ะ ยุบ นี่นะคะทุกคนก็คือเขาขึ้นแบบรกมาก ผมก็จะเก็บเฉพาะยอดที่อ่อนๆ แล้วก็ ยังดอกยังไม่แก่นะคะ ผักขมนี่เป็น ผักแล้วก็วัชพืชที่สุดยอดมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นผักเป็นสมุนไพรแล้วก็ เป็นวัชพืชคลุมหน้าดินชั้นดีเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ เป็นวัชพืชคลุมหน้าดิน ส่วนอันนี้นะคะ นี่ โฟกัสที่กล้อง เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูในพื้นดีกว่า นี่นะคะก็มี ผักขมแล้วก็ที่เป็นวัชพืชที่แบบ ขึ้นเยอะมากก็คือผักลืมผัวนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูเด้อผักลืมผัวหน้าตาเป็น แบบใด นี่นะคะ นี่ค่ะ เขาเรียกผักลืมผัวผักลืมผัว เขาจะขึ้นแบบเยอะมาก แต่ก็บางทีผมก็เก็บไปกินอยู่นะคะแต่เขาก็จะมีรสชาติแบบ รสชาติแบบออกขมๆเฟื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะเด็ดเอายอดก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ถึงจะรวบต้น ดึงต้นเขาออกเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บต้นเขาก่อน นี่นะคะ ก็เก็บยอดเขาออก ถ้าเราไม่ทำลายต้นเขายอดเขาก็จะแตกตลอดนะคะ แต่ก็คือ เพราะว่าอันนี้บุ๋มไม่ต้องทิ้งต้นเขาไว้ เดี๋ยวก็มีต้นใหม่ขึ้นโผล่ขึ้นมานะคะ เพราะว่าในดินเขาเนี่ย เนี่ยค่ะ เพราะว่าในดินเขาเมล็ดเขามันเยอะมาก นี่นะคะทุกคน เพราะว่าผมจะเอาปุ๋ยหมัก เอาปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเมล็ดสีฟ้าๆขาวๆนะคะ ปกติผมจะไม่ใส่นะคะทุกคน แต่พอดีว่า ปิดกิจการของแฟนนะคะ แล้วทีนี้ปุ๋ยมันกระสอบที่เปิดไว้ แล้วทีนี้มันเป็นกระสอบใหญ่ เป็นกระสอบใหญ่นะคะทุกคน แล้วก็คือปกติแล้วบุ๋มไม่ใส่นะคะ พวกปุ๋ยเคมีลูกแม่กล้องค่อยล้ม มีกล้องตีลังกาด้วยทุกคน นี่ค่ะ ผักขมเรา นี่ค่ะทุกคน ดูนะคะ แต่ละยอด นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวบุ๋มขออนุญาตเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ จะเก็บแค่จุดนี้ก่อนค่ะ โน่นตรงนั้นเริ่มเห็นแบบเป็นต้นพริกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะดูให้ดูต้นพริกใกล้ๆนะคะทุกคนนี่ แสงแดดส่อง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บต่อก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าผมจะเก็บได้เยอะไหม มาค่ะทุกคนต่อกันเลยนะคะผมก็ได้เก็บผักโขมทำความสะอาดสวน นี่ค่ะ ก็ได้เยอะกว่านี้อยู่นะคะก็แบ่งให้ยายข้างบ้านไปนี่ค่ะ ยายข้างบ้านที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็แบ่งให้แกไปประมาณนี้ นี่ค่ะเพราะว่าเยอะเหลือเกิน ก็คือนี่ค่ะก็เริ่มเห็นหน้าตาต้นพริกแล้วนะคะ นี่ค่ะก็คือเดี๋ยวจะถอน หญ้าก่อนนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าช่วงตรงนี้ก็ไม่ใช่แค่มีแต่หญ้านะคะก็มีผักชีด้วย นี่ค่ะ ก็จะได้เก็บผักชีออก ก็ตอนนี้ก็ต้นโตกำลังพอกินแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ก็เริ่มเห็นต้นพริกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นพริกใกล้ๆนะคะทุกคนเพราะว่า พริกก็มีอยู่หลายสายพันธุ์มากเลยค่ะ นี่นะคะมีทั้งเม็ดอ้วน เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ มีทั้งเม็ดอย่างนี้มีลูกแดงแล้วก็มีนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นพริกที่ว่า ผมเพาะ ก่อนนะคะนี่ค่ะก็ เขาก็กำลังแดงก็มี ส่วนนู้นก็แดงแล้วลูกหนึ่ง นู่นนะคะ นี่ค่ะเป็นพริกหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะพันธุ์นี้ก็มี พันธุ์ด่างๆลายๆพันธุ์สีเขียวก็มี ลูกอ้วนๆขาวๆก็มี ลูกจ่อยๆขาวๆ นี่ค่ะ แล้วพริกช่อก็มีนะคะทุกคนเหมือนปีที่ผ่านมาเนี่ย แต่อันนี้ก็คือผมไม่ได้เพาะนะคะ พริกช่อ เขาจะเกิดในกระถาง เขาจะเกิดในกระถางที่บุ๋มได้ เก็บผักไว้เมื่อปีที่แล้วนะคะ หรือไม่ก็เอาดิน เพราะว่าบุ๋มใช้ดินเก่าผสม กับดินที่บุ๋มเอาพริกปลูกใส่กระถางนะคะนี่ค่ะ ก็เป็นลูกอ้วนๆสั้นๆ ถ้าเราเก็บหญ้าออกแล้วก็พรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ย เขาคงจะงามนะคะทุกคน นี่ค่ะ แต่ก็ไม่รู้จะทันหนาวเขาหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ เริ่มเป็นสวนพริกกับเขาบ้างแล้วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มเห็นหน้าตาพริกแล้ว นะคะ เริ่มเห็นหน้าตาพริก ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นถั่วด้วงนะคะ ก็ปลูกปีเดียวเหมือนกันค่ะ แล้วเขาก็ขึ้นทุกปี อันนี้ก็ ต้นมะเขือเทศเรานะคะ ไม่รู้ว่าจะรอดตายหรือเปล่า เพราะว่า ฝนตกนะคะที่เบลเยียม แดดออก2วัน ฝนตก2อาทิตย์ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วตรงนี้ก็คือ นี่ค่ะ บุ๋มเก็บไปแล้ว4ลูก นี่นะคะ ปลูกทิ้งๆขว้างๆไว้นะคะทุกคน แต่ก็ดกค่ะ นี่ค่ะ ปลูกทิ้งขว้างนางไว้ก็ดก นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็ได้เก็บแตงกับเขา5ลูก ส่วนอันนี้นะคะ ผมไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะคะทุกคน นี่ค่ะ มันคล้ายๆกับแตงกวาแต่เป็นลูกเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ ก็ปลูกไว้กอหนึ่ง เพาะเองด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เยอะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ นี่ค่ะ เป็นแตงกวาที่ผมเก็บไว้ก่อนที่จะลงมือเก็บผัก นี่ค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวจะพาไปชมผักขมทางนี้นะคะ ทางฝั่งทางนู้นค่ะ นี่ค่ะ เขาขึ้นแซมบัวหิมะนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็ปลูกปีเดียวได้กินตลอดชีวิตเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ